สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับชาว FC วันนี้แอดมินได้ตากล้องมาแล้วครับ จะมารีวิวรถไถ B2440 แล้วก็ L2808 เป็นอย่างไรไปชมกันครับผม ครับผมสวัสดี FC ทุกท่านครับ วันนี้แอดก็มารีวิวนะครับ แล้วก็เดี๋ยว จะมารีวิวหลาย ๆ คันเลยครับผมตอนนี้รถที่ร้านแอดเยอะเยอะมากครับผมก็เริ่มจาก B2440 นะครับผม B2440 คันนี้เป็น รถ kubota ตีเทิร์นนะครับผมแอดไปรับมาเองนะครับ kubota คันนี้ครับเป็น B2440 นะครับปีทะเบียนปี 2559 นะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนครบครับผม ก็มาพร้อมอุปกรณ์ 2 อย่างนะครับ ก็คือใบมีดหน้านะครับ จะมาเร็วๆหน่อยเนาะเพราะว่าตอนนี้ฝนไล่มาแล้วครับผมใบมีดหน้าแล้วก็ผานหลังนะครับ มาดู ล้อหน้าครับล้อหน้ากลับล้อนะครับผม กลับล้อเพื่อที่จะเอาให้เขาเรียกว่าฐานล้อมันกว้างขึ้นนะฮะ ก็ โดยรวมนะครับ เป็นรถที่เดิมมากครับ นี่ดูแป๊บสีเดิมนะครับ แป๊บ control สีเดิมปั๊มไฮดรอลิกเดิมๆนะครับผม บูชคานนงคานหน้านี่แน่นนะครับ ยางล้อหน้าขวาก็ให้อยู่ประมาณ 70%นะครับ ยางหลังซ้ายหลังขวาก็ให้อยู่ประมาณ 70-80%นะครับผม กับล้อติด spacer มานะครับ เห็นไหมฮะ spacer นะครับผมจะทำให้ฐานล้อมันกว้างขึ้นครับ ถ้าไม่เอาก็เดี๋ยวแอดถอดให้ครับ แต่ถ้าจะใส่ไว้ป้องกันรถโค่นก็จะดีนะครับผานพวนนี่ใหม่ๆเลยครับ ผานพวน 205B นะครับ เป็นผานของรุ่น B โดยเฉพาะนะครับผม นี่ นะฮะสำหรับ B 2420 หรือว่า 2440 นะครับ รุ่นนี้ ดูสีครับ สีของกระบอกผานยังไม่สึกนะครับ แสดงว่าเป็นรถที่ใช้งานมาน้อยครับ คันนี้เป็น kubota ตีเทิร์นนะครับ เนื่องจากทางลูกค้าอยากได้รถตัวที่มันใหญ่ขึ้นนะเขาเอามา turn ที่ศูนย์ kubota ครับ ทางแอดก็เลย ไปรับรถมาก่อนนะครับ ก็ อยากให้ FC ครับได้รถดีๆไปใช้นะครับ ส่วนใครที่อยากได้เอาไปใช้ล่องอ้อย หรือว่าใช้งานเล็กๆน้อยๆส่วนตัวนะครับแนะนำเป็นคันนี้ได้เลยครับ ก็ตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้วครับผม แอดก็จะเปียกแล้วฮะล้อหน้าขวาแล้วล้อหน้าซ้ายครับผมก็อยู่ที่ 70%ครับ กลับล้อออกมานะฮะ หลังซ้ายก็อยู่ 70-80%ครับ นี่คือสีกระทะเดิมๆนะฮะสเปนเซอร์ เขาต่อไว้ให้แล้วครับผม ก็ ที่เก็บงานแอดมีเก็บงานก็คือมี ซีลล้อหน้าขวานะฮะแอดได้เปลี่ยนซีลให้เรียบร้อยแล้วครับผมมันเข้าดูยากเนาะ ดูตามกันนะครับ นี่ฮะ เปลี่ยนซีลให้เรียบร้อยแล้วครับผม ก็รถก็พร้อมใช้งานนะครับ พร้อมใช้งานเลยใครอยากได้ก็ ตอนนี้ฝนตกมาแล้วครับน่าจะจบการรีวิวไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมคันนี้อยู่ที่ 185,000 บาทนะครับ 185,000 บาทเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับปี2559นะครับ ฝนมาเร็วมากแต่ไม่เป็นไรครับผม FC ท่านไหนสนใจก็เดี๋ยวโทรตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้นะฮะ เครื่องดีนะครับอยากจะเปิดให้อยู่ตอนนี้ฝนตกแล้วครับ ส่วนคันนี้ก็ L2808 คันนี้อยู่ขึ้นมานั่งบนรถก่อนครับ คันนี้อยู่ 159,000นะครับเป็นอุปกรณ์ใบมีดหน้าและก็ผานพวน6จานนะฮะ มาฟังเสียงคันนี้แล้วกันครับผม เครื่องดีนะฮะ ชั่วโมงอยู่ 3,900 ครับผม เป็นรถที่ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับเครื่องไม่มีไอเนาะคันนี้ ไม่มีไอนะครับ ตอนนี้ฝนตกนะฮะ แอดลงจากรถไม่ได้ครับผม ก็ จะรีวิว คงต้องรีวิววันหลังนะครับ น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะฮะ หรือใครสนใจก็โทรมาได้ครับ L2808 คันนี้ครับเครื่องดีนะครับเครื่องดีเกียร์ดีเครื่องไม่มีไอนะครับ เดิมๆเลย 159,000ครับสำหรับช่วงวันหยุดก็เดี๋ยวแอดลดให้ครับแอด ลดให้เป็นพิเศษเลยก็คือเอา 155,000 พอครับใบมีดหน้าผานหลังผานพวน ครับ ก็200 กิโลเมตรแอดส่งให้ฟรีนะครับหรือว่าถ้าไกลกว่านั้นก็ ส่งเก็บปลายทางได้ครับ แอดมี ร้านแอดมีรถส่วนตัวนะครับเป็นรถบรรทุกครับไม่ต้องจ้างครับก็จะประหยัดค่าขนส่งได้ดีกว่านะครับโน่นครับจอดอยู่โน่น อยากได้ B24 B2440 คันนี้ถือว่าถูกสุด ใน ออนไลน์นะครับถูกสุดใน YouTube นะครับถูกสุดในFacebook หรือว่าถูกสุดในเว็บไซต์แล้วครับมือสองอยู่ 185,000ครับ 185,000ครับ ถ้าซื้อช่วงวันหยุดเนี่ยก็เดี๋ยวลดราคาให้อีกครับเครื่องดีมากคันนี้1,000 ชั่วโมงนะฮะ แต่ไม่ได้เปิดลงไปดูให้นะครับเพราะว่าฝนตกนะครับคันนี้ 1,000 ชั่วโมงครับ คันนี้ 3,000 กว่าครับL28 เนี่ยก็ถือว่าดีเป็นเครื่องรถที่ดีเลยนะครับเพราะว่าใส่ยางใหญ่ครับใส่ยาง เท่ากับ L34 เลยแล้วก็ตอนแรกที่มันมาเนี่ยมัน G rotor ไอ้พวงมาลัยข้างหน้าครับมันเสียมันดังนะครับแอดก็เลยเปลี่ยน G rotor ให้ใหม่ครับ ก็ เอาวันนี้เอา2คันแค่นี้ก่อนนะครับผมอยากได้คันไหนก็ทักมาครับ L2808 เครื่องดีนะฮะ อยู่ที่ 159,000 ซื้อช่วงวันหยุดนะครับลดไปเลยเหลือ 155,000 นะครับผมใบมีดหน้าผานหลังเล่มทะเบียนนะครับคันนี้มีเล่มทะเบียนใครอยากเอาไปเข้าธกส.เอาเข้าได้เลยคันนี้สบายครับเนี่ยเปลี่ยน G rotor ให้ใหม่พวงมาลัยเบาหวิว ครับส่วนคันนั้นอยู่ 185,000 ซื้อวันหยุดซื้อช่วงวันหยุด แอดลดไปให้อีกเอา 180,000ถ้วนครับทางอีสานภาคกลางครับ ถ้าเกิดภาคกลางมันไกลไม่เป็นไรเดี๋ยวแอดติดรถไปให้ครับค่าน้ำมันช่วยกัน นิดหน่อยครับ สบายฮะรถเราร้านเรามีรถบรรทุกนะครับ ก็ อย่าเพิ่งไปนะครับผมแอดก็มาอยู่ที่รถคัน B24 ครับ ถือว่าบวกคลิปเข้าไปดูแล้วกันครับรวมๆกันไปครับ ตัวนี้อยู่ 1,081 ชั่วโมงนะครับเป็นชั่วโมงแท้นะครับ รถ B24 นะครับเครื่อง ถือว่ารถใช้งานมาค่อนข้างจะน้อยนะฮะ ไฟเฟยออกหมดนะฮะลูกค้า เนี่ยครับ FC ครับไฟออกมาครับ แต่ดังนะครับ แต่ ฮะดัง รถคันนี้ก็ถือว่าได้เดิมดีนะครับ ก็ช่วงโปรโมชั่นนะช่วงวันหยุดเนี่ยลดราคากันไปนะครับผม ก็อยากให้ FC นะครับลองพิจารณาดูครับระหว่าง B2440 นะครับเข้าร่องอ้อยหรือว่าใช้งานเล็กน้อยเด็กก็ขับได้นะฮะเขาเลยทำ ไมโครสวิตช์ เวลาที่ เกียร์ตรงนี้มันไม่ว่างมันจะสตาร์ทไม่ติดนะครับ เกียร์ตรงนี้มันไม่ว่างมันจะสตาร์ทไม่ติดเนาะ ก็เดี๋ยวแอดลองขับให้ดู เครื่องดีมากนะครับ มันมีอยู่ เกียร์ เนี่ยครับด้านข้างเนี่ยก็คือมี High Medium แล้วก็ Low นะฮะมีอยู่3เกียร์ขวาก็จะมีอยู่4เกียร์นะฮะ4คูณ3ก็จะเป็น12เกียร์นะครับผม ก็เป็น9เกียร์เดินหน้านะครับ3เกียร์ถอยหลัง เดี๋ยวลองทำให้ดูอันนี้มันดังเพราะว่านี่นะฮะ แผ่นรับแรงกระแทกฮะแผ่นซับแรงอะครับ มันอาจจะเสื่อมสภาพนะเพราะว่ารถปี59ครับ เครื่องดีเลย ก็ไม่ต้องใช้ขับเคลื่อน4ล้อฮะเดี๋ยวลองขับให้ดู ไม่หอนนะคันนี้ ฝนก็ตกเนาะ ฝนดีมากครับ ไปเราไปดูกัน เปิดไฟหน่อย อันนี้วิ่งเกียร์ไฮด้วยนะครับเนี่ยฮะมันไม่หอนนะครับ เงียบเงียบ น้องจ๋า เสียงเงียบดีนะครับ รีวิวกลางสายฝนนะครับ คันนี้แอดทำเพลาแอดเปลี่ยนซีลเพลาหน้าซีลล็อกหน้าขวาให้ครับ อย่างอื่นก็ เดิมๆนะครับ ข้างในนี่ยังเอี่ยมอยู่เลย ก็รถมันปี59นะฮะเดี๋ยวเราขับเคลื่อนสี่ล้อกัน ดึงปึ๊กขึ้นอันนี้เข้าขับเคลื่อนสี่ล้อแล้วครับผม เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ โอ้ฝนตกแรงกว่าเดิมอีกครับ ไม่ไหวแล้วฮะ ก็ยังไงใครสนใจก็ โทรมานะครับผม ตอนนี้เสียงฝนหนักมากครับ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ